คุณเป็นหนึ่งในผู้ผลิตงานแม่พิมพ์ งานชิ้นส่วนรถยนต์ รวมถึงการตัดเฉือนโลหะทั่วไป ที่มีการเจาะรูลึกๆ แล้วพบปัญหาเหล่านี้ไหม ต้องเจาะรูนำก่อนเสมอ ผิวในรูไม่ได้ขนาดตามที่ต้องการ เจาะรูลึกๆ แล้วเอียงหรือเลื้อยตาม และใช้เวลาในการเจาะนาน ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปด้วยเทคโนโลยีใหม่ของ TaeguTec DrillRush P Plus DrillRush P Plus เทคโนโลยีใหม่สำหรับงานเจาะที่ต้องการความเร็วในการทำงาน โดยมาพร้อมกับการออกแบบที่ช่วยเพิ่ม Productivity ให้กับคุณ สำหรับเทคโนโลยีที่ทาง TaeguTec คิดค้นและออกแบบมาเฉพาะในรุ่นนี้คือ Self Centering สำหรับการลด process การเจาะนำศูนย์ Reinforced Design ที่ช่วยส่งเสริมความแข็งแรงให้คุณใช้งานได้ยาวนานขึ้น อีกทั้ง Drill Rush P Plus ยังมาพร้อมการผลิตที่คำนึงถึงทั้งเรื่องคุณภาพผิว การควบคุมขนาดรูเจาะ เพื่อความเที่ยงตรงและเพิ่มประสิทธิภาพในการเจาะงาน สำหรับขนาดมีให้เลือกตั้งแต่ หก มิลลิเมตร ถึง ยี่สิบห้าจุดเก้า มิลลิเมตร สามารถเจาะรูลึกได้ถึง แปด และ สิบสอง เท่าของ diameter ด้วยการเลือกใช้ Drill Rush P Plus โดยไม่ต้องมีการนำศูนย์ และสามารถเปลี่ยน insert ได้อย่างรวดเร็วบนเครื่องจักร แล้วทำงานต่อได้ทันที ตามคอนเซปต์
No Setup Time.
สำหรับตัวอย่างการเจาะขนาด สิบเก้าจุดสอง มิลลิเมตร ที่ความยาว สิบสอง diameter เจาะรูลึกโดยไม่ต้องเจาะรูนำก่อน และสามารถเจาะได้อย่างรวดเร็ว Material ที่ใช้เจาะคือ เอส ซี เอ็ม สี่สี่ศูนย์ โดยใช้ วี ซี อยู่ที่ แปดสิบ เมตรต่อนาที feed อยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรต่อนาที ที่ความลึก หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร Drill Rush P Plus คือตัวช่วยในกระบวนการเจาะ ที่มุ่งเน้นในเรื่องของ Premium Hole Quality มีผิวในรูที่ดีขึ้น High Productivity มีการทำงานที่เร็วขึ้น Reduce Setup Time ลดเวลาหยุดของเครื่องจักร Up to twelve Diameter เจาะรูลึกโดยที่ไม่ต้องเจาะรูนำ Drill Rush P Plus คือคำตอบในเรื่องของการลดต้นทุน และเพิ่มผลผลิตให้กับคุณ